มณีเครื่องประดับเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่มีการเปิดประเทศทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาพเดิมแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเรามามองกันในเรื่องของความประกายเจิดจ้านะครับ เลยเป็นที่มาของ Glitter and Gold นะครับ Glitter and Gold The Union of Gold Shine ตัวนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นการ celebrate หลังจากที่เราพ้นในเรื่องของ pandemic ต่างๆมานะครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่า คนเนี่ยเดินทางไม่ได้นะครับ ไม่มีงานรื่นเริง ไม่มีงาน celebrate ต่างๆ ช่วงนี้นะฮะเราเราจะเห็นว่าประเทศไทยพอเราเปิดกลับขึ้นมาเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่ง แน่นหนาคาคลั่งไปหมดนะครับ แล้วก็หลายคนก็จะทราบว่าอุตสาหกรรมเราในปีที่ผ่านมา เป็นปีที่ เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนหน้าเนี่ยเราเกือบจะเข้าเท่ากับปีก่อนโควิดแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น อันนี้เป็นเป็นสายที่ค่อนข้างดี แล้วก็ประกอบกับเมืองไทยเราตอนนี้นะครับ เราได้มาเป็นศูนย์กลางการประมูลพลอย ศูนย์กลางในการที่จะเป็นเป็น City of Color Stone of Gemstone อย่างแท้จริงแล้ว
ค่ะ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจัดในปีนี้ในธีมตรงนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนในเรื่องของ ของทองนะครับจิวเวลรี่อะไรก็ได้ที่เป็นทองที่เป็นสีทองนะครับ ประกอบกับ พวกอัญมณีที่จะเข้ามาประกอบให้มันเกิดประกายระยิบระยับนะครับ แล้วก็ เรามีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปทั่วโลกนะครับ กับพันธมิตรของเราเพื่อที่จะดึง นักออกแบบจากทั่วโลกเข้ามานะครับ แล้วก็ปีที่แล้ว ยี่สิบห้า ประเทศที่เข้ามา
ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผลงาน ตรงนี้เนี่ย GIT เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาต่อ แล้วเรามีโครงการที่จะทำเป็นลักษณะเป็นแกลเลอรี่ที่จะเก็บรวบรวมผลงานพวกนี้ โดยขอ consent ก่อนนะฮะจากจากผู้ส่งเข้าประกวด เพื่อที่จะเป็น library ให้กับ นักออกแบบรุ่นใหม่ได้ศึกษาหรือว่าผู้ประกอบการได้เอาไปต่อยอดนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นที่มานะคะของธีมนะคะซึ่งเป็นการประกวดในปีนี้ด้วยถามท่านผอนิดนึงค่ะทำไมเราถึงเลือกธีมนี้สำหรับปีนี้คะมองว่าเป็นเทรนด์หรือว่ามองว่าเป็น คอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
ครับในในเทรนด์ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะนะฮะว่าปีนี้เทรนด์มันควรจะเป็นอะไร เราเห็นการเติบโตของเรื่องของทองเรื่องของจิวเวลรี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ gold jewelry มาแรงมาก ประกอบกับเราจะเห็นในเรื่องของพลอย
อืม
เรื่องของสีสันที่เกิดจาก เป็นเป็นพวกอัญมณีทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมามูลค่าการส่งออกอัญมณี net growth โตขึ้นมา หกสิบ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับ เราสอง factor นี้มาผนวกกัน แล้วก็มองว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังเติบโตนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเนื้อแข็ง
ค่ะ
เนื้ออ่อนก็โต โตขึ้นมาแบบค่อนข้างก้าวกระโดดเหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็เลยเป็นคิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์ที่เราจะดึงให้นักออกแบบทั่วโลกเนี่ย มาให้ความสำคัญมามาดีไซน์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ support ในเรื่องของอุตสาหกรรมไทยเราด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะฟังท่าน